ป๊าด พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ดอกเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้าน พี่น้อง ดอกเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้าน ป๊าด พี่น้อง พุ้นนะ โอ้โห ใหญ่มากทุกคน แบบว่า นี่ เนี่ยมีตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ นี่ทุกคน นี่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้องเอ้ย หมานคัก หมานแต่เช้าเลยพี่น้อง พุ้นนะ พี่น้องเห็นบ่จ้า พี่น้องเห็นบ่จ้า หมานแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยนะ เห็ดจ้า เห็ดพุ้นนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าด ทุกคนดูนี่ เอ้ย พอได้ป่นอยู่เด้อค่ะ ป๊าด พี่น้อง ว้าว งามๆ เลยค่ะ ว้าว โอ้โห บ่ต้องไปเก็บไกลหรอกพี่น้องเอ้ย เก็บข้างบ้านพุ้นนะ เนาะ ดีแท้ ดีแท้ เก็บข้างบ้านตัวเองเลยนั่น พี่น้องเอ้ย พอได้ป่นอยู่เด้อ เอาไปซุปเนาะ ซุปใส่บะเขือพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ย โอ้ย งามคักพี่น้อง งามคัก เป็นไง เป็นไง นั่นพี่น้อง ป๊าด งาม งามมากพุ้นนะ หมาน หมาน หมาน